โหแม่มด
น้องใหม่หยังล่ะน้องใหม่ไผ่
บ้านนี้อย่างนอครับนี่ ฮะ
คันแยง
พันแยง อืม แขวงจำปาสักเนาะมันบ่ อันนี้เขาเอิ้นปลาอีหยัง
ปลาหนู ปลาหนู
ปลาหนู
โดย
ปลาชะโอน ปลาหนูติ
แม่น
ขายจังได
โลหนึ่งแสนสาว
โลแสนเศร้า
แสนสาว
อืมเอาขอบใจหลายเด้อ นี่ครับปลาบ้าน บ้านหยังก่อน พันแยง ปลาของบ่
โดย
อืม โอ้พี่น้อง เห็ดเพาะ โลจากบาทบ้านเฮา โลจากกีบ ห้าสิบพัน ห้าหมื่น
ห้าสิบห้าเย็ดโพยบาท เย็ดโพน้ำ
เป็นเงินไทยเท่าใด แปดสิบบาท
แม่น สิบบาทเป็น
โอ้พี่น้องเบิ่งเห็ดเพาะบ้านเฮาโลสี่ร้อยอยู่นี่โลแปดสิบบาท เฮ็ดจังได๋จะเอากลับบ้านได้
ปลาไหนไข่
เอาไหนไข่ โลเท่าใด
โลหกสิบ
หกสิบบาท
สิบกีบ
หกสิบ
สิบห้า
หกหมื่น
เป็นเงินไทย
ฮะ
โคตรต่างมาก หาพันกีบ
นอหยัง
เขาเอิ้นน้องใหม่หยังเนี่ย
น้องใหม่ไผ่
น้องใหม่ไผ่แต่จะไผ่หยังเงิน
ไผ่ปลาไม้ไผ่ปลาไม้ไผ่น้ำมันแสบกว่าแนวอื่นน้องใหม่แนว
เสือนี่ไป แล้วสุว่าสิไปหอนเฮียนมันสิเป็นแนวอื่นก่อน
โบเสียดอกแต่ว่ามันเป็นกะลันมันกินบ่แซ่บ
นี่ น้องใหม่น้องใหม่หยังล่ะน้องใหม่ไผ่เนี่ย แกกินเลยมั้ง เนี่ยแกกินเลยเนาะ
แกกินเลยดู
มันแสบก็อยู่ไทยสิ
แซ่บกว่าแหละเนาะจังข้าวอ่ะโถ่
เอาตลาดนี่ยังก็อีแม่บอกฟังกันนะ
ตลาดเอ่อคันแยง คันแยงตลาดคันแยงจำปาสัก มันคันแยงสองคันแยงคันแยงเนื้อนี่คันแยงใต้ ป้ายพัฒนา
เอาขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจดูขอบใจ
นี่อย่างนอนี่
ไม่เป้งไม่เป้ง
โอ้แม่มด
เออ แม่ใหญ่ตัวหน่อยเข้าหมดตัวใหญ่เข้าไม่เป้งเขาเสีย
ตลาดยังก่อน
พันแยง
ตลาดพันแยง
แขวงจำปาสัก
พันแยงเมือง เมืองเมืองจำปาสักอ่า